สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขคนสุขคนนะครับนะพบกับสัมมปิพาไป channel คือเก่าครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเที่ยวงานวัดนะครับนะมาเบิ่งบรรยากาศงานวัด งานประจำปีนะครับนะ กลับมาเวียนเทียนงาน วันวิสาขบูชานะครับนะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ ที่วัดหุบบอนวนารามนะครับนะ ศรีราชาชลบุรีครับ ไปชมบรรยากาศนำกันเลยครับ ตามไปเลยครับทุกคน ฝนก็ตกปล่อยๆครับตอนนี้ บรรยากาศดีครับ โอ้รถหลายครับ ประดับประดาไฟได้สวยงามเลยครับ ลานจอดรถก็กว้างขวางครับทุกคน ลานจอดรถกว้างครับ ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศ โอ้งานวัดประดับไฟได้สวยงามครับทุกคน ฝนก็ลิ่นเนี่ยจักหน่อย วัดหุบบอนวนาราม วัดหลวงปู่ซุ่งนะครับ คนก็มีอยู่ครับทยอยมาทยอยกลับฝนตกนะครับเนาะ ฝนลงปล่อยปล่อย มาถึงงานแล้วครับ โอ้ขายของเยอะแยะครับ ของขายเยอะครับ ฝนก็ตกครับใจรักขนาดครับทุกคน ขายของเยอะครับ คนเยอะครับ ร้านขายของเศร้าฝนร้ายครับคน ป่าสวยงามครับ
อยากเห็นคนได้มอเตอร์ไซค์นะจ๊ะ วันสุดท้ายแล้วจ้ะ ออกอีกแล้วจ้ะออกอีกแล้วหมายเลข ยี่สิบบาทเท่านั้นเลยนะ
ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับทุกคน
ไม่คอยท่า
ไปอีกซอยครับ
ไม่คอยท่าดวงใครดวงมันจ้ะ แวะมาได้เลย ยี่สิบบาทเท่านั้นยี่สิบบาท ห้าห้าสองค่ะ
ของกินเยอะครับเยอะแยะเลย
อ่าห้าห้าสองออกอีกแล้วจ้ะยี่สิบบาทเท่านั้นเลยนะยี่สิบบาทเท่านั้นแวะมาจ้ะ ได้ทำบุญด้วยด้วย
โอ้มีหอดหยังเนาะบ้านนี้อุลตร้าแมนบ่ครับ หอดอุลตร้าแมนได้บ้าน
เรียนเชิญจ้ะสี่สี่สามจ้ะสี่สี่สาม ออกอีกแล้วจะออกอีกแล้วสี่สี่สามจ้ะ
ของกินเยอะครับของกินเยอะ
นี่หลวงพี่หยิบให้แล้วจ้ะหม้อหุงข้าวจ้ะ เรียนเชิญนะเรียนเชิญจ้ะซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยทำบุญโชคด้วยรางวัลร่วมกันจ้ะ
เป็ดย่างก็มีครับ ร้านดังครับโจ้เป็ดย่าง
เรียนเชิญนะเรียนเชิญจ่ายยี่สิบบาทเท่านั้นเลยนะแวะมาซื้อบัตรซื้อตั๋วทำบุญโชคด้วยรางวัลร่วมกันนะครับนะวันนี้วันสุดท้ายแล้ว นะใส่ให้หมดเลยเต็มที่เลยทุกคนของรางวัลใส่ไปหมดแล้วตั้งแต่วันแรกมาแบบที่พูดไปมีวัดเดียวนะที่เขาจะใส่ของรางวัลหมดทุกอย่างภายในวันเดียวเนี่ย นะฉะนั้นเรียนเชิญหากันให้เจอหากันให้เจอนะครับนะหากันให้เจอ
ก็ไปจับ รางวัลไป ล้วงไหกันครับทุกคน ไปเอารางวัลใหญ่กันครับ
นะเรียนเชิญจะเรียนเชิญได้เลยจ้ะสามศูนย์ห้าจ้ะสามศูนย์ห้า
โอ้คนเยอะครับ
หลวงพี่จ๋าสามศูนย์ห้าจ้า หลวงพี่สามศูนย์ห้า
คนเยอะมาก
ขอบคุณครับ
คนเยอะครับคน
ละ เบอร์หนึ่ง ลำ ข้างบนไง ยังครับรออยู่รอคิวรอคิว
เอาร้อยหนึ่งครับ
นะ เออได้นะ
ครับผม ไปดวงรางวัลกันครับทุกคน
เอามาวางตรงนี้เลยมา
ไปตักไข่กันครับ
ใช่หรอใช่ตู้เย็นหรอ
พูดไปแรกนู่น โอ้บ่
ฮะ หม้อหุงข้าว ไม่ใช่ไม่ใช่หม้อหุงข้าว อ่าแปดสี่สามขออนุญาตค่ะ นี่ไงเตาแก๊ส
ตักไข่กันครับ
ใส่ได้แปดสี่สาม เอา สกลเอากับสกลนครยังไงเอาวันนี้น่าจะได้สะพานนะเดี๋ยวเวลาประมาณสิบนะ ยี่สิบนาฬิกานะต่อพิธีนะก้อนหวานแล้วจะมีการบวงสรวงนะพิธีบวงสรวงแล้วก็ชมการแสดงนาคเล่นน้ำใช่ไหมเขาเรียกอะไร นะ
โชคดีพี่
วงดังจากจังหวัดสกลนครนะน้องๆหนุ่มๆหล่อๆเลยเนี่ยยืนอยู่ล้วงไหเนี่ยไอ้ตักไข่เนี่ย
ไปขึ้นรางวัลไป
เอาไข่หนูมาให้พี่ดูสิ
แบบได้อีกเนาะป่านพี่เนาะ
ไง จริงเหรอ จ้ะอะไรอีก น้ำตาลสองอันเลยเอาไข่หนูมานี้
รอครับรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น กันครับ
แล้วก็น้ำตา
ทุกคนลุ้นกัน
นะโชคดี นะเรียนเชิญนะเรียนเชิญได้เลยจ้า นะยี่สิบบาทใครไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะฮะวันนี้เต็มที่เลยอย่ารีรออย่ารอช้ารีบเดินเข้ามาเลยจ้านะรีบเดินเข้ามาได้เลย นะรีบด่วนมากใช้คำว่าด่วนมากนะมอเตอร์ไซค์สามคันนะ นะอย่าที่อยากอีกที่อยากให้ได้นะมอเตอร์ไซค์สามคัน แต่พวกคุณก็ยัง
อันนี้ขาด
ยังตักไม่เจอนะฮะนะใส่แล้วแน่นอนนะครับนะใส่แล้วแน่นอนตู้เย็น
เออได้แล้วครับ ได้มาแล้วครับทุกคน ถุงหนึ่ง
แวะมานะทำบุญโชครางวัลร่วมกันนะจ๊ะ
ได้ตัวใดเนาะหัวหน้าก็ยืนนิ่งแท้เนาะ
มาเลยจ้ะมาเลย นะใครยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะฮะ นะเรียนเชิญได้เลยจ้ะ ต้องช้าหน่อยนี่เดินไม่ไหวแล้ว ยี่สิบบาทเท่านั้นจ้ะอย่ารีรออย่ารอช้าสองคนกระเป๋าสองเท้าเก้าเข้ามาเลยนะวันสุดท้ายแล้วใครยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเรียนเชิญคันรออยู่แล้วจ้ะ มาเร็วจ้ะ มาเร็วมาเร็ว มีบัตรมีตั๋วแล้วนะฮะอยากตักตรงไหนเดินไปหาเจ้าหน้าที่ตรงนั้นเลยนะครับอ่างของเราใหญ่มากนะฮะ นะของรางวัลอยู่ในนี้หมดทุกรายการทุกชิ้น นะคุณพี่เดินไปท้ายๆได้นะจ๊ะตรงหน้าหน้าลำโพงเลยอย่ารอช้าสองมือน้องกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาได้เลยนะฮะสองมือน้องกระเป๋า อย่ามีรออย่ารอช้านะฮะ ใส่ไปหมดแล้วนะฮะใส่ไปหมดแล้วจ้า เดินทางเข้ามาได้เลยใครยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วทำบุญลุ้นโชครางวัลด้วยกันกับทางวัดโอกาสสุดท้ายโค้งสุดท้ายจะหมดอ่างแล้วจ้า รีบมาเลยนะหมดอ่างแล้ว
สวยงามครับทุกคน งานบวงสรวงครับทุกคน
มาแล้วจ้ะ สี่สิบ ห้ากิโลนะออกอีกแล้วจ้า ของรางวัลชิ้นใหญ่ๆยังมีอีกมากนะ
นะครับบูชาได้เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ฝนตกก็เลยไม่ได้เปิดพานครูตอนนี้พานครูพร้อมแล้ว
มากแล้วนะ
บูชาธูปเทียนครับ
นะ แวะเข้ามาได้เลยจ้ะทำบุญลุ้นโชคลุ้นรางวัลร่วมกันนะครับยี่สิบบาทเท่านั้นนะยี่สิบบาทเท่านั้นจ้ะ
ไปเวียนเทียนกันครับ ได้แล้วครับไปเวียนเทียนกันครับ ไปทุกคนเวียนเทียนกันครับ
นะมาเลยจ้ะมาเลยจ้ะยี่สิบบาทเท่านั้นเลยจ้า
นะครับ หนึ่งปีนี้ทำหนึ่งครั้งนะพิธีป้อนหวาน นะครับ
เจ็ดหกหนึ่งจากพัดลมจากเจ็ด
เพราะฉะนั้นวันนี้ ท่านสาธุชนที่มานะครับท่านไหนอยากจะร่วมพิธีนะบูชาขันครูก็พิธีละเก้าสิบเก้าบาท บูชาพานครูไปก่อน นะ บูชาพานครูไปก่อน นะเดี๋ยวพอฝนซาค่อยเริ่มพิธี นะครับ หลวงพ่อท่านบอกว่าเปิดให้บูชาขันครูไป
เจ็ด อะไรอ่ะ ไม่ใช่จ้ะ
อ่าเรียนเชิญจ้า
เจ็ดเจ็ดแปดครับพัดลมจ้า
เจ้าหน้าที่วัดเรามาดูจุดพานครูด้วยนะเอาร่มมาด้วย
ไม่ใช่ หยอกเล่นหยอกเล่น และหกสองเก้าจ้ะพัดลมอีกตัวหนึ่งจ้ะ ฮะ อ๋อหกสองเก้าหม้อหุงข้าวจ้ะและตามด้วยยังไม่หมด มอเตอร์ไซค์ยังอยู่
เรียนเชิญได้เลยจ้ะ
อ่า
ท่านสาธุชนที่มาแล้วนะขึ้นมาบนเขานะ
ฝนตกปล่อยๆครับบรรยากาศดีครับไม่ร้อน
พัดลมประกอบกับพัดลมเครื่องประกอบเป็นตัว หมดยัง
เรียนเชิญจาก
หมดแล้วเหรอ
คุณพี่ขึ้นมานะบูชาพานครูเข้าพิธีก่อนเลย
แหมอุตส่าห์แกล้งนะว่าได้มอไซค์แล้วนะ
เก้าสิบ
จ้าพี่วัดจ้า เก้าสี่
เหมือนเหมือนฝนหนักกว่าเดิมนะเนี่ย
รอบที่สามครับทุกคน
เก้าสี่เก้าสี่
แต่จะได้เก็บอีกแล้วมั้งแม่ที่ฝนมาอีกแล้ว
มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะยี่สิบบาทเท่านั้น
ฝนตกครับฉ่ำๆเลยครับ
มาเร็วมาเร็ว นะมาเร็วๆอย่ารีรออย่ารอช้า นะได้ร่วมสนุกลุ้นรับรางวัล
อันนี้เป็นพิธีป้อนหวานครับ ปีละครั้งหนึ่ง พาชมรอชมพิธีกันครับ
หนึ่งศูนย์ห้าจ้ะใครไปทางโน้นหยิบหนึ่งศูนย์ห้า อะไรนะคุณพี่อะไรหนึ่งศูนย์ห้าใช่ไหม จ้ะอย่ารีรออย่ารอช้าจ้า นะแวะมาได้เลยนะฮะนี่หลวงพี่หยิบให้แล้วหนึ่งศูนย์ห้า แปดศูนย์แปดไปแล้วนะ
ถ้ำมหาสมบัติครับทุกคน สาธุร่ำรวยร่ำรวย
ห้าชีวิตของเราทำอะไรก็จะรุ่งเรืองนะครับ อ่าเอามาได้เลยจัดพานครูใส่ตู้เลยแล้วก็หยิบพานครูไปนั่งรอข้างใน นะครับ เชิญได้เลยตอนนี้นะครับเชิญเลย นะครับ หนึ่งคนหนึ่งพานเอ่อ อ่าบูชาพานครูเข้าพิธีได้เลยนะครับตอนนี้แม่ๆของเราก็กำลังจัดเตรียมพานครูเตรียมความพร้อมอยู่ตรงนี้ นะครับ
นะแวะมาได้เลยนะแวะมาได้เลยจ้ะยี่สิบบาทเท่านั้นเลยนะยี่สิบบาทเท่านั้นเลยนะสามพันอยู่ในอ่างแล้วมาเอาไปอีกมาเอาไปให้ได้ นะ เอ่อร่วมกันนะทำบุญร่วมกัน นะแวะมาได้เลยจ้าคุณพี่
ห้านาทีสุดท้ายใครร่วมพิธีเชิญได้เลยจ้ะบูชาพานครูใส่ตู้เก้าสิบเก้าบาทได้เลยแล้วก็หยิบพานครูไปได้เลยนะครับสำหรับท่านที่จะร่วมพิธีสำหรับท่านสาธุชนทุกคนได้พานครูไปฝั่งโน้นเลยจ้ะเชิญเลยจ้ะหยิบเก้าอี้ไปด้วยนะ เดินไปฝั่งนี้ก็ได้จ้ะทะลุไปฝั่งนี้ก็ได้
ตัวยาให้ นะโมนะโมพุทธายะขอมนต์จากพระ กับตัวดูมีแต่ความเดี๋ยวแม่เอง ก็คงเรื่องราวเดี๋ยวแม่เอง ก็คง ถึงครา
หัวบังกลับบ้านบอกว่าไม่เตือน
รอบหมอจะพี่เข็มนะมารอบนี้อย่างสูงเลย เชิบเชิบกันโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้ หัวตะวันตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกทีมามาสี่ข้ามคลองรักกันรักกันถึงน้อยฝั่งกันโน้นไปพ้นแล้วพี่ก็ไปฝัน พี่จะว่ายน้ำไปว่าหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักกันผูกพันรักกันด้วยใจ
ไปความใจไม่ต้องระแวง มีไฟดำเนินเชิญให้นำเจอแจ้งความรักเริ่มแรงน้ำมันแดงเธอกลับไปมีหัวอย่างลาน เย้ เรียนจะไปกับทุกท่านด้วยนะบนเวทีเลยจ้า น้ำมันข้างแก่เราไปกัน
เชิบเชิบ
กับไฟ ตอนกับไฟมี
ครับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับหลังจากที่พา ทุกคนไปเที่ยวงานวัด ไปจับ ตักไข่นะครับแล้วเราก็ไปเวียนเทียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ที่ได้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เด้อครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณ แล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย